หลังจากที่เจมส์อยู่เซี่ยวหนาไม้เนี่ยพ่อแต่เจมส์จะออกออกจากสังกัดเจมส์ก็เริ่มเก็บเงินที่จะมาเฮ็ดธุรกิจเป็นของเจ้าของเรามีความรู้สึกว่าอาชีพการร้องเพลงเนี่ยศิลปินที่เฮาเป็นอยู่นี่มันบ่มั่นคงเพราะว่าเฮาบ่ได้มีชื่อเสียงนะครับพี่น้อง เฮาบ่ได้มีชื่อเสียงเฮาบ่ได้มีเงินค้ำนะครับพ่อแม่ส่งเฮาเรียนแล้วเฮาก็คิดฮอดพ่อกับแม่นะครับที่กว่าจะส่งเฮาเรียนจบได้เนี่ยกู้ยืมมาเท่าใดลำบากเท่าใดเฮาก็ต้องตอบแทนบุญคุณล่ะก็เลยว่าเก็บเงินเก็บเงินให้ได้หนึ่งก้อนซึ่งเป็นก้อนเล็กๆแล้วเจมก็เอากลับมาเฮ็ดธุรกิจอยู่บ้านก็คือเปิดร้านกาแฟให้พ่อกับแม่ตอนนั้นคือผมคิดแค่ว่าคันสมมติว่าพ่อแม่เป็นเกษตรอยู่เนี่ยโอ้โหโคตรจะลำบากเลยครับมีแต่ความเมื่อยเมื่อยบ่พอเจอข่มเหงก็คือกดราคาบ่ว่าจะเป็นผักพืชผลทางการเกษตรผมรู้ตนที่สุดเลยก็คือการกดหนาเขียงจังซี่ครับหนาเขียงอยู่ตรงเนี้ยมันราคาถูกแต่พอขึ้นตลาดปึ๊บว่างทั้งเชลทั้งห้านปึ๊บโอ้โหราคามันทำไมสูงแตกต่างจากพ่อแม่เราซึ่งเป็นคนผลิตแท้ๆแต่เป็นอย่างคือจะมาอุกอังลำบากคักแท้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้พ่อแม่เราเนี่ยอยู่แต่กับอย่างนั้นอยู่แต่กลางแดดกลางฝนนะครับเงินก็ได้หน่อยแถมสุขภาพก็เสียนะครับผมก็เลยตัดสินใจอ่ะจังสันมาเฮ็ดเป็นธุรกิจใหม่ก็คือเป็นคาเฟ่เจมปลูกสร้างคาเฟ่ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาผลผลิตของตัวเองนะครับมีกล้วยมีผักมีหยังก็ตามแต่เฮามาขายขายอยู่ร้านเฮาอีกอย่างหนึ่งคือเราได้ทำเป็นศูนย์รวมของเด็กๆในชุมชนในบ้านเฮานี่แหละคันเด็กน้อยเนี่ยบ่มีหม่องไปบ้านเจียมบ้านนอกบ่มีศูนย์รวมเฮาไปเรียนเนาะเฮาก็ได้เห็นเอ้ยจังหวัดอื่นเขาเจ้ามีหม่องร่วมเพื่อนๆร่วมเหตุการณ์บ้านได้นั่งคุยกันได้กินนมได้กินขนมปังโอ้มีความสุขเฮาอยากมีแบบนั้นผมก็เลยตัดสินใจเนี่ยแหละครับเอามาเฮ็ดเป็นคาเฟ่กะพ่อมาเฮ็ดอีหลีก็สรุปกลายเป็นว่าเฮาต้องดำเนินการเองเพราะว่าพ่อกับแม่เราบ่ถนัดการขายก็เลยตัดสินใจนั่นแหละครับมาเฮ็ดเปิดร้านพอเปิดร้านปุ๊บก็ยิ่งยาวมาตลอดครับค่อยๆปรับรับปรับสู่เริ่มตั้งแต่อาหารยังบ่ทันมีมีแต่เครื่องดื่มจากเครื่องเล็กๆจนเราค่อยๆขยายขยายขยายเพราะว่าเฮาต้นทุนหน่อยการเฮ็ดอีหยังที่มันบ่เกินโตเจ้าของนะครับมันมักจะประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะว่าเฮาบ่ได้มีเงินถุงเงินถังเนาะพี่น้องถ้าสมมุติว่าเฮามีเงินถุงเงินถังเฮาอาจจะตู้มเลยก็ได้แต่สิ่งที่เราจะได้มันไม่คุ้มกับสิ่งที่เราลงไปอย่างแน่นอนอันนี้ผมผมเชื่อนะครับเพราะว่าวันเวลามันก็ผ่านมาหกจะเจ็ดปีนี่มันเฮ็ดให้เฮาเห็นเฮ็ดให้เฮาเห็นเฮ็ดให้เฮารู้ว่าอันใดถูกอันใดผิดอันใดควรแก้อันใดบ่ควรอ่าปรับมันดีอยู่แล้วแล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละแต่อันไหนที่มันยังไม่ดีเราก็ต้องปรับเราก็ต้องเปลี่ยนตามยุคตามสมัยเจมเฮ็ดอยู่แบบนี้มาประมาณตอนนี้ก็หกปีก็จะเจ็ดปีแล้วครับจนมาปัจจุบันนี้เจมกะมีเครื่องดื่มมีอาหารมีโฮมสเตย์โฮมสเตย์กาแฟบ้านย่ากลางทุ่งนาเนี่ยเจมได้รับรางวัลก็คือผ่านเกณฑ์มาตรฐานของโฮมลอดเป็นที่พักนักท่องเที่ยวเรียบร้อยคันพี่น้องมารับรองว่าบ่ผิดหวังนะครับเพราะว่ามันเป็นที่พักของนักท่องเที่ยวตามคอนเซปต์โดยตรงมาที่นี่พักผ่อนสบายได้รับชมกับบรรยากาศแล้วก็รวมถึงอาหารเครื่องดื่มเฮาครบวงจรคันมากอะรบกวนนะครับพี่ๆแม่ๆน้องๆพี่น้องซุปผู้สุคนเลยนะครับแนะนำนะครับ inbox เข้ามาที่ แฟนเพจกาแฟบ้านย่า กลางทุ่งนาเพื่อที่จะสอบถามวันเข้าพักก่อนนะครับว่ามีห้องพักว่างไหมเพื่อจะได้ชัดเจนนะครับว่าเฮามีที่พักอย่างแน่นอนจังซี่ครับผมถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ที่อยากให้พี่น้องมาจังหวัดสระแก้วเราห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อครับช่วงแรกๆนี่เฮ็ดสะพานเองครับถ้าเปรียบระยะทางที่ว่าทำเนี่ยผมว่าก็ประมาณ สอง สาม สามร้อย สามร้อย สี่ร้อย เมตรอยู่เด้ห้าร้อยเมตรอยู่แหละถ้าขยายออกเสียเลยไหมครับเพราะว่าถือว่ามันมันยาวพอสมควรมันต้องใส่ไม้หลายตอนนั้นเจมจำได้เลยว่าซื้อไม้ลุงในหมู่บ้านนี่แหละเป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่ซึ่งเป็นไม้ไผ่ที่เขาจะเอาไปค้ำต้นลำไยแล้วตอนแรกที่คิดน่ะก็คือจะตัดต้นไผ่ที่สวนเฮานี่แหละเอามาเฮ็ดแต่ว่าโดยความที่มันเป็นไม้ไผ่ตรงเนาะพี่น้องมันก็บ่สามารถที่จะแบบคงทนแหมมันบ่สู้ไม้ใหญ่ๆแต่อันนี้ไม้มันเป็นลำป่องสิไหมครับเราตัดมาจากเขาเราก็เอามาไว้กองไว้แล้วก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อบัดนี้มันสิผุเนาะผมก็เลยผ่านเห็นไปขอซื้อเพิ่นรู้สึกลงทุนไปหมื่นกว่าบาทไม้ไผ่เนี่ยผมก็เอามาเฮ็ดผ้ามูว่าเบิ่งพร้อมมึงนี่กูสิเฮ็ดอันคาเฟ่มึงว่ามันสิเป็นจังไดโอ้หมู่กะโอ้หมู่กำหัวโลดได้คิดหลายมึงสิบ่ลงทุนจักสี่บ่ว่าซั่นวะบัดทีนี้พอได้พาหมู่มาปึ๊บหาหมู่มาดูเริ่มจากไม้ไผ่จนขยับขยายจนตอนนี้ก็คือลงเสาปูนเหล็กแล้วก็เป็นไม้ยิ่งยาวเรียบร้อยครับผมพนักงานอยู่ร้านนี่ก็จะเป็นป้าป้าอาอาน้องๆที่อยู่บริเวณโซนทางนี้เพราะว่าเฮาก็สิเอาคนบ้านเฮาเนาะเพราะว่ามันเป็นกระจายรายได้นะครับอาว่ามีงานเฮ็ดอาก็มาซอยกันถือว่าเป็นธุรกิจครอบครัวเจมมีเวลาเจมก็ไปซอยแม่มีเวลาแม่ก็ไปซอยจังซี่ครับพ่อมาพ่อก็ไปซอยจังซี่ครับเราช่วยกันอย่างเงี้ยคือการเติบโตของเรามันก็เลยค่อนข้างที่จะไปได้ดีแล้วก็มีความสุขในบ้านของเราแม่นครับผมมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆก้าวเพราะว่าการก้าวกระโดดมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงแต่ว่าคันสมมติว่าผมก้าวแบบนี้ครับค่อยๆก้าวเหมือนผมมีเงินก้อนนี้ผมก็จะค่อยเอามาลงเป็นหนี้นะครับผมมีความคิดว่าคันเฮาเป็นหนี้เฮาก็ยังได้ของเด้พี่น้องคันเฮาบ่เป็นหนี้อันนี้ผมบ่ได้สอนให้เป็นหนี้เด้ <laughs> แค่ผมเนี่ยคือทำแบบนั้นมาตั้งแต่แรกเลือกที่จะเอาเงินต่อเงินเขาเอิ่นว่าเอาเงินต่อเงินมีหนึ่งก้อนผมมีแค่กำเดียวจริงๆครับผมเอาว่างไว้ปึ๊บแล้วมีต้นทุนสิ่งที่ตามมาในอนาคตคือเฮามองแล้วว่าจังไดมันก็ต้องได้พอเฮาได้ในอนาคตมาปึ๊บอ่ะเราได้มาแล้วนะตรงนี้เฮามีหนึ่งเก้าต่อไปเฮามีสองแม่นบ่ครับเฮาก็โยนอีเก้าอีสองเก้านี่ครับโยนกลับมาหนึ่งสักอันนึงเพื่อที่จะต่อไปต่อและอีกก้อนนึงที่เฮาอยู่ตรงนี้มันก็ยังอยู่คือเก่าแสดงว่าเราได้ทั้งเงินเราได้ทั้งของเขาเรียกว่าเงินต่อเงินผมก็เฮ็ดแบบนี้มาเรื่อยๆครับมันก็ถามว่ามันโอเคไหมผมว่ามันโอเคมากๆนะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้มีเงินถุงเงินถังคันพี่น้องอยากที่จะเติบโตอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตผมว่าเฮ็ดแบบเนี้ยครับมันก็บ่ได้เสียหายเด้ลองเบิ่งก็ได้เหมือนผมมีสิบบาทเฮ็ดจังได๋มื้ออื่นผมสิได้ยี่สิบบาทผมก็ค่อยๆคิดค่อยๆหา ค่อยๆสร้างอันใดที่ยังบ่จำเป็นผมก็จะยังบ่ไปลงแต่อันใดที่คิดว่ามันต่อยอดได้ผมก็จะคอยเอาไปลงเพื่อที่จะให้ธุรกิจมันฟูมันเดินเดินของมันได้ต่อผมก็จะเห็นแบบนี้มาเรื่อยๆครับความสุขมันมีทุกก้าวตั้งแต่เราตื่นขึ้นมานอนก็มีความสุขตื่นขึ้นมาก็มีความสุขได้ครับเพราะว่ามันสบายใจอยู่บ้านเฮาเฮาเฮ็ดธุรกิจแบบนี้ตื่นขึ้นมาปุ๊บเราสามารถที่จะเข้าร้านก็ได้ไม่เข้าก็ได้หรือว่าเราวางงานเรียบร้อยเหมือนเจมยกตัวอย่างเนาะก็คือตัวผมเองคันสมมติว่าผมสิไปใส่ผมจะสั่งงานไว้ก่อนจะบอกไว้ก่อนเออจะบ่อยู่จากมือจากมือจากมือผมก็จะแจ้งไว้ก่อนเพราะแต่ว่าแล้วเวียกแล้วงานจากในร้านจังซี่ครับเฮาก็สิไปใส่แล้วก็ไปเฮาไปแบบสบายใจเพราะว่าเฮาวางระบบไว้แล้วการวางแผนมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ควรทำมากๆเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เฮาเนี่ยสบายในการเฮ็ดงานมากขึ้นเฮาสิบ่เมื่อยอ่าเหมือนปีที่แล้วเจมไปเป็นหมอลำใช่ไหมครับเจมไปเป็นหมอลำนี่หนึ่งฤดูกาลว่าใช่ก็เกือบปีคือกันได้พี่น้องเจมไปอยู่หมอลำนะเจมกะวางระบบร้านไว้แล้ว สี่ถึงห้า ปีเฮาจังไว้ใจปล่อยไปโดยที่แบบผมไม่ได้อยู่ร้านเลยกับมีพ่อมีแม่แล้วก็อาน้องๆนะครับอยู่ร้านสี่ห้าคนหกคนเนี่ยซอยกันดูแลเฮากะมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือต้องการซื้อนี่อ่ะเฮาก็โอนต้องการดักได้นั่นอ่ะเฮาก็เคลียร์เคลียร์จัดแจงให้เคลียร์เอกสารให้เฮาสิอยู่ใดก็ได้คันสมมุติว่าเฮาวางแผนดีแล้วเพราะว่าสมัยนี้เราสามารถทำงานตรงไหนก็ได้ออนไลน์เฮากะไปเป็นหมอลำเจมก็ไปเป็นหมอลำปีนึงแล้วก็จังกลับมาอยู่ร้านคือเก่าครับสำหรับชื่อที่มานะครับของกาแฟบ้านย่านี่ก็ย้อนว่ายาเจมเนี่ยให้ที่แปลงนี้นะครับกับพ่อนะครับเพราะว่ายาเรามีลูกสิบเอ็ดคนเนาะแล้วก็จะแบ่ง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 พื้นที่ให้กับลูกๆไปแล้วพ่อก็เฮ็ดเกษตรอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเจมก็เลยนะครับพอยาเสียปุ๊บก็เริ่มอยากที่จะกลับมาอยู่บ้านเพราะว่าห่วงพ่อกับแม่เพราะว่าเราเราเริ่มจากการสูญเสียนะครับเพราะว่าเจมบ่เคยเจอการสูญเสียเลยแล้วก็ปู่นี่เจมก็บ่เคยเจอบ่เคยเจอปู่เกิดมากะหูจักแต่ยาสนิทกับยาจังซี่ครับก็จะแบบนับถือคล้ายๆแม่อีกคนนึงเวลาวันหยุดอีหยังเสียเจมก็จะมาเล่นมาอีหยังอยู่น้ำยาสนิทกันก็เลยมีความผูกพันกันเจมก็เลยอยากกลับมาอยู่บ้านได้ตั้งชื่อร้านแห่งนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของย่ามาก่อนอย่างเงี้ยครับก็เลยตั้งชื่อว่ากาแฟบ้านย่ากลางทุ่งนาครับผมเมนูแนะนำนะครับผมสำหรับผู้ใดนะครับมาแล้วอยากให้ได้ชิมก็คือพิซซ่านะครับผมพิซซ่าที่นี่ก็คือเราตีแป้งเองทั้งหมดนะครับผลิตทุกสิ่งทุกอย่างนี่อยู่นี่นะครับคันพี่น้องมากก็อยากให้ชิมนะครับสปาเกตตีเฮาก็มีลาบต้มยำตำนะครับตำกระแสบน้ำปลาร้าปรุงรสนัวเจมส์อาทิตย์นี่แหละครับจังสีเลยสำหรับตอนนี้เองนะครับเจมเฮ็ดน้ำปลาร้านี่ก็เพราะว่าเจมเปิดร้านคาเฟ่ซึ่งร้านเจมเนี่ยมีอาหารอีสานน้ำแล้วก็น้ำปลาร้าในยุคในสมัยนี้เนาะทุกครัวเรือนแทบจะต้องแบบมีติดบ้านไว้อย่างเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าเออคันสมมติว่าเฮาเฮ็ดน้ำปลาร้าเนี่ยอย่างน้อยเฮาก็ได้เฮ็ดให้ลูกค้าได้กินในทุกๆวันนะครับอยู่ที่คาเฟ่ของเราอยู่แล้วอ่าพอลูกค้าได้ชิมปุ๊บลูกค้าติดใจอ้าวลูกค้าสามารถสั่งซื้อกลับไปบ้านได้ไปเฮ็ดทานอยู่บ้านได้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ยอดที่ขายน้ำปลาร้ากับมีทุกๆมื้อเพราะว่าลูกค้าได้ชิมเขาได้ชิมจริงๆแล้วก็จะแนะนำว่าเออเนี่ยเป็นน้ำปลาร้าของเจมเองนะแล้วก็จะมีตั้งขายอยู่หน้าร้านด้วยความพิเศษเลยนะครับของน้ำปลาร้าปรุงรสนัวนี่สมซื่อนะครับปรุงมาแล้วผงนัวบ่ต้องใส่เข้มบอเข้มครับเอ๊ะหยอกครับ กลมกล่อมพอดีนะครับผมคันลูกค้าอยากที่จะแบบเอาไปตำนะครับกะใส่ปริมาณที่พอจบพอเหมาะแซ่บแน่นอนผงนัวบ่ต้องใส่กะแซ่บเด็ดๆเลยนะที่ผมทำแล้วก็กินประจำก็คือเอามาคลุกกับข้าวกินกับกากหมูใส่น้ำพริกพริกผงพริกป่นบ้านเฮานี่แหละครับพี่ๆแม่ๆใส่ลงไปนี่โอ้โหจังสี่เลยนะครับถึกอกถึกใจเจมกินเป็นประจำเลยก็คือน้ำปลาร้าเนี่ยแหละครับเอามาคลุกเข้ากับยำธรรมดาธรรมดาพื้นๆกินกับผักน้ำพริกบ้านเฮาแซ่บครับสำหรับหน่วยงานภาครัฐก็จะมีของการท่องเที่ยวของจังหวัดสระแก้วแล้วก็การท่องเที่ยวของภูมิภาคก็คือภาคตะวันออกก็ได้มีการสนับสนุนนะครับทางทททก็จะเข้ามาเหมือนแนะนำร้านว่าที่ร้านเป็นที่พักนักท่องเที่ยวนะมีที่พักด้วยมีคาเฟ่ด้วยเป็นเส้นทางของการท่องเที่ยวของอำเภอคลองหาดคันพี่น้องมามีวัดมีถ้ำมีคาเฟ่นะครับให้ลูกค้าได้เลือกสรรเลยว่าอยากไปเที่ยวไหนภายในหนึ่งวันเที่ยวไม่หมดนะครับอำเภอคลองหาดมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะมากมายอยากให้หลายๆคนนะครับที่บ่เคยมาคลองหาดหรือว่าเคยมาแล้วกลับมาเที่ยวใหม่คลองหาดมีดีอะไรเยอะกว่านี้แยะรับรองมีความสุขแล้วก็อยากกลับมาที่สระแก้วอำเภอคลองหาดอีกแน่นอนครับตัวผมเองนะครับก็ขอฝากนะครับพี่ๆนะครับแม่ๆแฟนๆนะครับผู้ที่รับชมรายการลี่คนมาส่อณเวลานี้ซอยกันแช่นะครับผม <laughs> ซอยกันแช่ซอยกันสนับสนุนนะครับรายการดีๆอีสานพื้นบ้านเท่านี้แหละครับลี่คนมาส่อบ่ต้องผวนครับผมมันจะลึกนะครับ
คันผวนมันจะเป็นจังได
ฮะคันผวนมันก็สิพามพามนะครับโอ้ยแต่ละมือแต่ละเดก็ฝากนะครับพี่น้องสุภสุคนซอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเฮ้านำนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมก็ขอฝากร้านกาแฟบ้านย่า กลางทุ่งนาน้ำปลาร้าปรุงรสนัวเจมส์อาทิตย์แล้วก็แฟนเพจเจมส์อาทิตย์นะครับเข้าไป subscribe นะครับขับซับขับซับซับสิงคิงขาตะไคร้นะครับให้พวกเราด้วยให้กำลังใจกันด้วยพี่น้องเด้อฝากพี่น้องสุภสุคนซอยเป็นกำลังใจนำกันแล้วกันนะครับอีพี่น่ะเอาผมจะจบรายการเองได้นี่อ้าวจบได้ <laughs> บ่ซออีหยังอีกบ่ครับ
โดดแล้ว
ช่วงนี้ยังไม่มีเพลงใหม่ครับอยากจะมีอยู่นะครับแต่ขาดสปอนเซอร์ครับผมถ้ามองหาสปอนเซอร์ก่อน
เราไม่ได้ติดต่อมาได้
คันพีพีคนไหนนะครับสปอนเซอร์ท่านไหนนะครับจะอนุเคราะห์เมตตากับสนับสนุนเจมได้นะครับยังรอนะครับยังรอที่สวนกล้วยเหมือนเดิมครับ <laughs> หลี่คนมาส่ออีหลีฝากนำเด้อพี่น้องเด้อ